ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เป็นไงแล้วตรงที่ทำไหม
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เป็นไงแล้วตรงที่ทำไหม
แต่พี่ขาวรู้แล้วแหละ ขับรถดีๆนะ
เดี๋ยวยายเส้นกำลังมานะ
ออกโลกโซเชียล
ทีหลังพอเขียนเสร็จแล้วก็กาทาแปะไว้อย่างนี้เลย
เรียก
เปิดตอนนี้ไม่ได้ต้องเปิดตี 5บอกแล้วไม่เลยย่าไม่มาหรอกย่าไม่ ที่ไม่ชอบยังไงเพลงแรกเขาว่า
ถ่ายไหม มันจะจอดน่ะแหละแต่มันไม่จอดออกนะสนามบินน้ำนะนนทบุรีไปให้ถูก
ตั้งกล้องเลย
จะได้ให้เขาดูไปลูก
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าไหมเนี่ย จุกหัว